พี่ต่ายก็ไลน์ไปถาม พี อาร์ ในแกรมมี่บอกอ่าเดี๋ยวตามให้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวดำเนินเรื่องให้นะคะคุยกันไปยืดยาวแล้วน้องก็ส่งกลับมาว่าพี่ต่ายคะคนละเดือนค่ะ <laughs> ยังค่ะยังไม่มีโอกาสได้ชวนคุณครูมาเต้นเลยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะชวนคุณครูเต้นให้กับทุกคนได้ดูค่ะมีหลายคนมากนะคะที่ที่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานอย่างพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยค่ะยังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานเลยแต่ว่าได้เจอพี่เบิร์ดอยู่เรื่อยๆสวัสดีค่ะต่าย อรทัยค่ะ
เพลงใหม่ที่ปรับลุคมาเนี่ยให้เหมือนแบบจากเดิมที่เป็นเพลงช้าอันนี้ต้องเป็นเพลงเต้นสนุกสนุกพี่ต่ายว่ามีความยากไหม
คือจริงๆในเรื่องของการร้องแต่ไหนแต่ไรเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วในมุมของต่ายนี่คือมันไม่มีอะไรยากที่สุดหรือว่าง่ายที่สุดนะคะในช่วงที่ทำงานอ่ะมีแค่ว่าพอได้เรารับเราได้รับโอกาส แล้วที่จะต้องทำงานก็ทำให้เต็มที่นะคะแล้วก็เชื่อว่าครูอาจารย์ที่อยู่ห้องอัดอาจจะช่วยทำให้ผลงานตรงนั้นมันมันจบลงด้วยดีนะคะแล้วก็ออกมาอย่างมั่นใจแน่นอนแต่เรื่องเต้นเป็นเรื่องใหญ่มาก <laughs> แล้วก็ถือว่าเป็นโจทย์และเป็นการบ้านและเป็นสิ่งใหม่สำหรับต่ายมากๆนะคะเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้ถนัดในเรื่องของการเต้นเราถนัดในเรื่องของการร้องมาโดยตลอดแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะมันค่อนข้างท้าทายให้กับเราได้พัฒนาตัวเองซึ่งก็ขอบคุณนะคะสำหรับเพลงที่มันเป็นสไตล์ที่มีแบบจังหวะสนุกๆขึ้นค่ะวันนี้ได้ทำอะไรที่ใหม่ๆนะคะแล้วก็ได้ทลายกำแพงอะไรบางอย่างในใจของตัวเองได้ค่ะ
พี่ต่ายใช้เวลาฝึกซ้อมนานไหมคะสำหรับเพลงนี้
ต่อท่าปุ๊บต้องกลับไปซ้อมแล้วซ้อมอีกซ้อมแล้วซ้อมอีกเพลงนี้ประมาณเกือบสามสิบวันกว่าจะได้ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอค่ะ
แล้วใครเขาเป็นคนต้นคิดคะว่าเพลงนี้ต้องเป็นพี่ต่ายเต้น
ต้องถามครูสลาคุณวุฒิค่ะ <laughs> ไม่รู้เลยนะคะแล้วก็เอ่อได้รับโจทย์มาว่าเราจะต้องทำเพลงกันแล้วนะคือก็พร้อมมากๆนะคะแล้วก็พอส่งเพลงมาว่าเป็นเพลงเร็วเราก็ไม่ได้ติดพอเข้าห้องอัดเราเราเราคิดว่าเออเราเข้าห้องอัดจะเพลงช้าเพลงเร็วแล้วก็คือเราไปร้องเราใช้ เส้นเสียงในการร้องในการทำงานอยู่แล้วแต่พอให้เต้นนั่นแหละค่ะตอนนี้ยังไม่กล้าถามครูเลยค่ะว่า <laughs> คิดไอ้หยังอยู่
แล้วเหมือนอย่างเงี้ยพี่ต่ายเคยมีโอกาสได้ชวนครูสลามาเต้นเพลงนี้ด้วยกันยังคะ
ยังค่ะยังไม่มีโอกาสได้ชวนคุณครูมาเต้นเลยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะชวนคุณครูเต้นให้กับทุกคนได้ดูค่ะ
ปกติพี่ต่ายเป็นคนลืมอ่านไลน์กลุ่มไหมคะ
มีบ้างนะคะแต่มีทีนี่คือว้าวุ่นเลย <laughs> มันมีอยู่เมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะพี่ต่ายเข้าใจว่ากำลังจะสิ้นเดือนซึ่งต้นเดือนหน้าประมาณวันที่หกจะต้องเปิดอัลบั้มแต่พี่ต่ายไม่ได้ดูว่ามันเดือนอะไรพี่ต่ายเข้าใจว่าเดือนหน้าอีกไม่กี่วันจะต้องเป็นวันที่เราจะต้องเปิดอัลบั้มพี่ต่ายก็ไลน์ไปถาม พี อาร์ ในแกรมมี่บอกอ่าเดี๋ยวตามให้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวดำเนินเรื่องให้นะคะคุยกันไปยืดยาวแล้วน้องก็ส่งกลับมาว่าพี่ต่ายคะคนละเดือนค่ะ
อยากสอบถามพี่ต่ายว่ามีเคล็ดลับอะไรไหมที่ทำให้เราอยู่ได้นานจนถึงทุกวันนี้
มันมีหลายปัจจัยมากนะคะ ก็ความที่เราได้รับโอกาสนะคะ เราก็ทำโอกาสนั้นให้ดี นี่ก็ ก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากนะคะ การที่เรามีวินัยใน ในตัวเองว่าหน้าที่ของศิลปินจะต้องทำอะไรบ้าง อย่างเช่น ตั้งใจร้องเพลง ตั้งใจร้องเพลง เราก็ต้องให้เกียรติตัวเอง แล้วก็ให้เกียรติแฟนคลับ ทุกครั้งที่ต่ายจะมีงานคอนเสิร์ต ต่ายจะต้องวอร์มเสียง ดูแลสุขภาพร่างกายให้ได้มากที่สุด มันก็คือต้องสร้างวินัยจากตัวเองนะคะ นอนให้พอกินให้ดี ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การทำงานของเรา เราก็จะประเมินตัวเองในทุกครั้ง ผลงานของเราออกมาแล้วก็จะเป็นที่น่าพอใจให้กับตัวเอง รวมถึงผลงานด้วยนะคะผลงานนี่ก็มีส่วนที่สำคัญ ซึ่งก็มั่นใจในทีมงานที่ดูแลมาตลอดว่างานเพลงไหนที่เหมาะกับเราที่ไม่เหมาะกับเรา อะไรที่แฟนเพลงจะเชื่อในสิ่งที่เราจะถ่ายทอด ผลงานจากครูบาอาจารย์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ อันนี้ก็ขอบคุณครูบาอาจารย์มากๆนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือทุกคนให้กำลังใจจากที่เราตั้งใจทำผลงาน ทุกคนดูแลเส้นทางเดินนี้ให้กับต่ายมาตลอดนะคะ ยี่สิบ ปีนี้ไม่ได้สงสัยเลยว่าทำไมเราอยู่มาได้ เราไม่ได้อยู่มาได้เพราะตัวเราเอง อยู่มาได้เพราะทุกอย่างที่มีส่วนที่สำคัญในวันนี้ค่ะ
พี่ต่ายอยากร่วมงานกับใครบ้างที่เรายังไม่ได้มีโอกาสร่วมเลย
อืม มีหลายคนมากนะคะที่ ที่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ร่วมงาน อย่างพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานเลย แต่ว่าได้เจอพี่เบิร์ดอยู่เรื่อยๆ พี่เบิร์ดก็จะถามตลอดนะคะว่าไปไหมไปไหม เราก็ไปค่ะ อยากไป อยากมีโอกาสได้ร่วมงาน แต่ยังไม่มีโอกาสเลยจริงๆ <laughs> ค่ะ วันนี้ก็ฝากเพลงใหม่ล่าสุดของต่ายไว้ด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าลืมอ่านไลน์กลุ่มค่ะ ความหมายของเพลงนี้นะคะ ก็อยากจะย้ำเตือนหลายๆคนด้วยนะคะกลุ่มใดๆก็ช่างนะคะ อ่านก่อนนิดนึงนะคะ จะได้ไม่เข้าใจผิดเหมือนเพลงนี้นะคะ ตั้งใจฟังเพลงนี้ดีๆ แล้วก็เข้าไปชมมิวสิกวิดีโอเป็นกำลังใจให้ต่าย